จังหวะบอร์ดเราอาจจะใช้อุ้งมือในการมิ้วเสียง นะ ลงขึ้นตบ อ่ะลงขึ้นบอร์ด มาตีคอร์ดจังหวะสามช่ากัน ย่อเฮ ชิงชิงปองปองชิงชิงชิงปองปองชิงชิงชิงปองปองชิง สามไอ้สามช่า จังหวะเฮฮาในแบบไทยไทย สามไอ้สามช่าจังหวะเฮฮา ในแบบไทยไทย ดังเดิมตามยุคสมัย ดังเดิมตามยุคสมัยกำเนิดแปลงกายมาจากจังหวะแมมโบ โอโอโอฝรั่งผมทองตาโต เรียกโกโกวา Cha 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 ชึงชึงปงปงชึงชึงชึงปงปงชึงชึงชึงปงปงชึงเอาแบบว่าตีคอร์ดง่ายๆนะจับคอร์ด D minor คอร์ดในแบบนี้ แล้วก็เตรียมตัว one two three ลงขึ้นบอร์ดขึ้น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 ลง ลงขึ้นบอร์ดขึ้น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 ลงแล้วก็ไปสามไอ้สามช่า จังหวะเฮฮา ในแบบไทยไทย ดังเดิมตามยุคสมัยกำเนิดเกิดกายมาจากจังหวะแมมโบ แต่พอ ไทยแลนด์ เราเรียกจังหวะสามช่า อีกที อ้าวลงขึ้นบอร์ดขึ้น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 ลงหรือจะเป็นจังหวะขัดก็ได้ไม่ต้องลงขึ้นบอร์ดขึ้นลงขึ้นบอร์ดขึ้นลงก็อาจจะเป็นแบบนี้ลงขึ้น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 อ่าเป็นจังหวะยกเป็นจังหวะยก อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเฮ้ยณขณะนั้นเนี่ย สไตล์เพลงหรือว่าแนวเพลงเราจะทำให้มันเป็นยังไงแต่ให้มันอยู่ในขอบเขตของจังหวะที่เป็นสามช่าแบบนี้ ชึงชึงชึงโป้งโป้งชึงชึงชึงโป้งโป้งชึงอ่ะชึงชึงอ่ะโป้งโป้งชึงอ่ะชึงชึงโป้งโป้งชึงอ่ะชึงชึงอ่ะโป้งโป้งชึงอ่ะชึงชึงโป้งโป้งชึงหรือใครจะ adapt แบบว่า improvise รัวๆไปโซโล่ได้เฮ้ย สามช่าแบบไทยๆ ใส่ improvise แบบหมอลำก็เจ๋งนะ ลองดูไหมอ่า โอ้โห มั่วด้วย มั่ว <laughs> ไม่ได้คิดมาก่อน <laughs> หรือเอาแบบว่าเอาฮิตฮิตเลยนะ สามช่าฮิตฮิตที่แบบว่ากระหน่ำดิสโก้เทคเมื่อประมาณ ยี่สิบสามสิบ ปีที่แล้ว อืม ก็ได้อยู่ แต่ว่าถ้าใครที่เริ่มต้น เอาง่ายๆแบบนี้ไปก่อนก็คือ ลงขึ้นบอร์ดขึ้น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 ลง จังหวะบอร์ดเราอาจจะใช้อุ้งมือในการมิ้วเสียง นะ ลงขึ้นตบ อ่ะ ลงขึ้นบอร์ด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  หรือใครจะใช้วิธีการยกนิ้วมือซ้ายก็ได้เช่นกัน มันก็จะเป็นแบบนี้ ถ้า D minor จับไม่ได้ เฮ้ย คอร์ดไหนก็เล่นได้ C A minor F G ถ้าบอก C A minor F G แล้วมึงมาขึ้น A minor ก่อนทำไม เอาใหม่ เอาเป็นคอร์ดในบ้าง A minor C G อ่า ให้มันอยู่ใน ลงขึ้นบอร์ดขึ้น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 ลง ถ้าใคร intro เพลงหลวงพ่อคูณของน้าแอดคาราบาวได้ จัดไป อ่ะ โอ้โห มั่ว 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 นั่นแหละคือสามช่า สามสามช่า จังหวะเฮฮาฮากันแบบไทยไทย วันนี้มาพูดให้ฟัง วันนี้มาพูดให้ฟัง ก็ไม่รู้ว่าจะฟัง รู้เรื่องหรือไม่ ไปลองฝึกกันดู ไปแล้วบ๊ายบาย <laughs> เล่นอะไรวะเนี่ย โอ้ย เบื่อตัวเอง